ครับสวัสดีครับแฟนคลับแฮปปี้การเกษตร Channel ทุกทิศทั่วไทยชาวนาไทยทุกท่านนะครับผมเฮียอุ๊ดจากร้านไทยเจริญพาณิชย์ครับวันนี้ก็จะมาแนะนำสินค้าเกี่ยวกับพันธุ์ข้าวปลูกในนาข้าว นะครับซึ่งก็มีการสอบถามเข้ามากันเรื่อยๆแล้วก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับช่วงนี้เพราะว่าตอนนี้อยู่ในช่วงของปลายเดือนกันยายนนะครับกลุ่มของที่จะทำข้าวนาปรังเดือนตุลาเดือนพฤศจิกาก็กำลังเตรียมหาข้อมูลเพื่อที่จะทำการตัดสินใจว่านาปรังรอบแรกของหลังจากเกี่ยวข้าวนาปีแล้วนี่จะปลูกพันธุ์อะไรกันนะครับครับก็วันนี้ก็เลยถือโอกาสมานำเสนอสินค้านะพันธุ์ข้าวปลูกที่ มีการสอบถามเข้ามาเยอะมากในช่วงของในรุ่นนาปรังรอบที่สองที่ผ่านมานี้นะครับเป็นสายพันธุ์ที่มาแรงพอสมควรนะครับก็เป็นสายพันธุ์นี้เลยนะครับ ไก่ทองคำแปดศูนย์นี่นะครับไก่ทองคำแปดศูนย์นะครับก็จัดเป็นข้าวเจ้านาปรังผืนแข็งนะครับเป็นข้าวนาปรังที่มีเกษตรกรสอบถามเข้ามา เพื่อเป็นข้อมูลนี่เยอะมากนะเยอะมากเลยสายพันธุ์นี้นะครับจัดเป็นสายพันธุ์ มาแรงอีกหนึ่งสายพันธุ์ของตระกูลไก่ทองคำเลยนะครับหลังจากที่ไก่ทองคำแปดเก้านี่ แรงไปยังติดลมวนไป เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไก่ทองคำแปดศูนย์ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่มีเกษตรกรโทรเข้ามาสอบถามแล้วก็ สอบถามมาทางสื่อออนไลน์เยอะมากๆเลยนะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำว่าคุณสมบัติของไก่ทองคำแปดศูนย์นี่มีลักษณะประจำพันธุ์เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับไก่ทองคำแปดศูนย์นะจัดเป็นข้าวเจ้านาปรังพื้นแข็ง อายุการเก็บเกี่ยวอยู่ที่แปดสิบวันนะครับโดยประมาณแปดสิบวันนะครับจัดเป็นสายพันธุ์ที่ไม่กลัวหนาวนะเมื่อปีที่แล้วนี่มาพิสูจน์ทดสอบกับอากาศหนาวอากาศเย็นที่ภาคอีสานนะครับก็ออกรวงได้สุด ปกติเลยเพียงแต่ว่าอายุอาจอายุการเก็บเกี่ยวอาจจะยืดไปประมาณสักสิบวันนะครับนะครับอันนี้ก็คือไก่ทองคำแปดศูนย์ทีนี้เรามาดูลักษณะลำต้นของไก่ทองคำแปดศูนย์นี่เป็นยังไงบ้างนะครับลักษณะลำต้นของไก่ทองคำแปดศูนย์ก็คืออันดับแรกเลยนะครับ ต้นเตี้ยนะสูงโดยประมาณหนึ่งเมตรโดยประมาณนะเมตรถึงเมตรอ่าสิบเซนก็คือประมาณหนึ่งร้อยสิบเซนนะร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบเซนนะครับแต่กอดีต้นแข็ง นะครับนี้ก็คือไก่ทองคำนะต้นเตี้ยต้นแข็งแต่กอดีระแงจับทีนะครับระแงจับทีนี่ก็คือเป็นลักษณะของตระกูลไก่ทองคำแปดศูนย์เลยนะครับครับก็คือระแงจับทีนี่ทำให้จำนวนเมล็ดต่อรวงนี่เยอะขึ้นพอจำนวนเมล็ดต่อรวงเยอะนี่น้ำหนักก็จะเยอะขึ้นมาด้วยนะครับนะครับอันนี้ก็คือไก่ทองคำแปดศูนย์นะครับลักษณะเม็ดนี่จะเป็นออกเม็ดอ้วนนะแต่ออกสั้นหน่อยหนึ่งนะแต่ก็ไม่ได้สั้นมากคาดว่าสาเหตุที่เป็นที่ฮือฮาในรุ่นนาปรังรอบที่หนึ่งแล้วก็รอบที่สองที่ผ่านมาก็เพราะว่าจัดเป็นข้าวอายุสั้น นะครับเพียงแปดสิบวันแล้วไม่กลัวหนาว แต่ว่าผลผลิตเยอะมาก ที่ภาคอีสานทำได้เมื่อปีที่แล้วเนี่ยตอนปรังรอบแรกนะประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลกว่าๆนะครับอันนี้ก็คือไก่ทองคำแปดสิบแล้วก็มีลูกค้าของของทางร้านไทยเจริญเองแล้วก็ทางแฮปปี้เองเนี่ยเอาไปปลูกทางภาคกลางทางเหนือล่างแถวพิษณุโลกชัยนาทพิจิตรนะครับผลผลิตที่ออกมาก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันร้อย กันเยอะ นะครับแต่ที่ยังไม่ได้เลยก็คืออยู่ที่เก้าร้อยกิโลต่อไร่ นะครับอันนี้ก็คือจัดเป็นพันธุ์อายุสั้น ที่มีน้ำหนักดีก็เลยทำให้เกษตรกรนี่ โทรมาสอบถามข้อมูลตัวสายพันธุ์ตัวนี้เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่น่าสนใจแล้วที่สำคัญด้วยความเป็นสายพันธุ์ที่อายุเข้าที่อายุเก็บเกี่ยวสั้นประมาณแปดสิบวันนี้นะครับ ทำให้เกษตรกรที่มีปัญหาเรื่อง ข้าวดีด นะครับข้าวดีด นะครับที่ต้องการหนีข้าวดีดข้าวเด้งต่างๆนานาหรือว่าข้าววัชพืชนะครับก็เลยเพ่งเล็งมาที่ไก่ทองคำแปดสิบเพราะว่าสายพันธุ์อายุสั้นหลายเป็นสิบปีที่ผ่านมาก็มีที่ได้ยินว่าข้าวเจ็ดห้า มีมานานแล้วครับแต่ว่าติดที่ปัญหาไม่อาจติดที่ว่าผลผลิตนี่ไม่เยอะก็อยู่ที่ประมาณสี่ร้อยกิโลห้าร้อยกิโลหกร้อยกิโลนะแต่โดยเฉลี่ยแล้วอยู่ประมาณห้าร้อยกิโลนะสำหรับข้าวเจ็ดห้าเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะครับก็เลยทำให้เกษตรกรไม่ยอมรับแต่ไก่ทองคำแปดแปดศูนย์นี่มาใหม่ล่าสุดเพิ่งปีที่แล้วนี่เองนะครับก็ได้รับการทดสอบพิสูจน์มาแล้วหนึ่งปีนะครับจะครบหนึ่งปีอยู่แล้วนะครับ น้ำหนักที่ยังไม่ได้ที่เราได้กันคือเก้าร้อยกิโลนะแต่ที่เราเคยได้สูงสุดนี่ที่ภาคอีสานเลยนะที่ตำบลมะค่าเลย หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่ากิโลเกือบ หนึ่งพันสองร้อย กิโลต่อไร่ นะครับเพราะฉะนั้นจัดเป็นข้าวอายุสั้นที่น่าสนใจมากๆใครที่ต้องการหนีข้าวดีดข้าววัชพืชหรือต้องการทำความเร็วรอบนะครับหรือว่าใครที่เป็นเขตน้ำท่วมที่ทำนาปีไม่ได้น้ำจะท่วมก็มาทำนาปรังสองรอบสามรอบก็เลยสนใจเกี่ยวกับไก่ทองคำแปดสิบกันเยอะมากเลยนะครับอันนี้ก็คือไก่ทองคำแปดสิบทีนี้เรามาดูลักษณะกระสอบนะครับเนื่องจากซีรีส์ของไก่ทองคำแปดเก้านี่มีการโด่งดังจนมีการลอกเลียนแบบมีการแอบอ้างกันเยอะก็เลยให้ดูลักษณะของกระสอบของไก่ทองคำแปดสิบนะกระสอบอันดับแรกเลยนะครับนี่เลยครับสีส้มนะครับแล้วก็สีเหลือง นะครับมีโลโก้ไก่ของแท้เลยนะครับต้องโลโก้ไก่ถ้าไม่มีโลโก้ไก่แปลว่าไม่ใช่ของแท้นะครับแล้วก็เขียนคำว่าไก่ทองคำแปดสิบนี่คือลักษณะของกระสอบไก่ทองคำแปดสิบที่เป็นของแท้แน่นอนครับก็ด้วยลักษณะประจำพันธุ์อันโดดเด่นของไก่ทำแปดสิบนะเกษตรกรท่านใดนะสนใจนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่แฮปปี้การเกษตรชาแนลทาง YouTube ของอาจารย์ขวัญชัยแล้วก็สื่อออนไลน์ที่เป็นแฮปปี้การเกษตรชาแนลทุกช่องทางนะครับแล้วก็ออนไลน์ใหม่ล่าสุดของกลุ่มเครือข่ายไทยเจริญก็มีของกลุ่มชาวนาเมล็ดพันธุ์ปุ๋ยยา ออนไลน์ของไอ้เต้าหนวด แล้วก็ฮัลโหลการเกษตรของมหาสมบัตินะครับ แล้วก็ที่หน้าร้านไทยเจริญพาณิชย์ บ้านท่าแห่อำเภอฆ้องชัยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็ท่านใดสนใจตอนนี้ ถ้าเป็นไปได้ก็รีบโทรมาสอบถามมาทำการจับจองกันได้นะครับ สอบถามข้อมูลแจ้งเบอร์โทรไว้เพื่อว่าสินค้าเข้ามาประมาณปลายตุลาต้นพฤศจิกาก็จะได้มีการโทรแจ้งกลับไปนะครับ ก็ยังไงก็ติดต่อกลับมาได้เลยนะครับ ทุกช่องทางของเครือข่ายร้านไทยเจริญพาณิชย์แล้วก็แฮปปี้การเกษตรชาแนลครับ วันนี้ผมเฮียอุ๊ดจากร้านไทยเจริญขอจบเกี่ยวกับการแนะนำสินค้าพันธุ์ข้าวปลูกนาปรังไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ